สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อคำทำนายนะคะ ความสัมพันธ์ที่มามาหายหายสรุปแล้วเขาคิดอะไรอยู่นะคะ ความสัมพันธ์ที่มามาหายหายสรุปแล้วเขาคิดอะไรอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะ ความสัมพันธ์ที่มามาหายหายเขาคิดอะไรอยู่ เดี๋ยวเรามาดูความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาก่อนนะ เรามาเช็คความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา เป็นความสัมพันธ์ที่คุณมีแต่ความน้อยอกน้อยใจ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณมีแต่เขาเรียกว่าเก็บความทุกข์ เก็บคำถามเอาไว้ในใจตัวเองมากมายเลยนะ หลายครั้งที่คุณรู้สึกว่าคุณโดนทิ้งให้โดดเดี่ยว หลายครั้งที่คุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้สนใจคุณเลย <coughs> หรือเขาเรียกว่าหลายครั้งที่เขาอาจจะละเลยความรู้สึกของคุณ นะคะละเลยที่จะมาดูแลละเลยที่จะมาเอาใจใส่คุณนะ เรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่มีความชัดเจนใดๆเลยเนาะแล้วก็มันเรียกว่าเป็นการคบกันที่คุณกับเขาอาจจะรู้กันแค่สองคนนะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ค่อยได้เปิดเผยให้ใครได้รู้มากนักนะคะ แล้วเป็นยังไงต่อ ความรักครั้งนี้อาจจะเป็นความรักที่ <coughs> เขาเรียกว่าอาจจะเป็นความรักครั้งแรกของคุณหรือจะเป็นความรักครั้งแรกของเขาก็ได้หรืออาจจะเคยมีปัญหากันแล้วก็กลับมาคืนดีกันด้วยก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ ได้ไพ่เดอะซัน ตัวเขาก็เป็นคนที่สดใสร่าเริงเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์นะ ได้ไพ่หนึ่งไม้เท้า ในความสัมพันธ์นี้เขาอาจจะเคยให้คำมั่นสัญญาอะไรบางอย่างคุณไว้นะ หรืออาจจะเคยพูดอะไรที่เป็นคำสัญญาอะไรบางอย่างกับคุณเอาไว้ด้วยนะ เวลาที่คุณน้อยใจนะหรือเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่โอเคกับสถานการณ์ ในความสัมพันธ์นี้เลยนะเขาก็จะมาง้อนะคะเขาก็จะมาง้อมาพูดดีมาคอยเอาอกเอาใจคุณนะทำให้คุณเขาเรียกว่าทำให้คุณคลายลงนะคะคลายในเรื่องของความน้อยใจคลายในเรื่องของความคิดมากลงนะ แต่ลึกๆแล้วเนี่ยถ้าถามว่าคุณมีความสุขไหมในความสัมพันธ์นี้คุณไม่ได้มีความสุขเลยนะ คุณมีแต่ความทุกข์นะคะโดยภาพรวมในความสัมพันธ์นี้ตัวคุณเองคุณจะมีแต่ความทุกข์ขณะที่ในตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ไปของเขาเรื่อยๆเขาก็สบายๆนะคะทำตัวมีความสุขทำตัวสดใสร่าเริงไปเรื่อยๆของเขานะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะเดี๋ยวเราจะมาอ่านใจเขาเราจะมาอ่านความรู้สึกความคิดของเขานะคะตัวตนของเขาคนคนนี้เขาเป็นคนยังไงนะ เรามาเจาะลึกตัวเขานะคะเพราะคนนั้นของคุณนะ เขาคนนั้นของคุณ ตัวตนของเขาได้ไพ่ The World ได้ไพ่ควีนถ้วย ได้ไพ่เก้าดาบ ได้ไพ่ Magician ดูเหมือนเป็นคนเจ้าชู้ด้วยนะคะ ดูเป็นคนเจ้าชู้ดูเป็นคนที่ชอบพูดชอบคุยชอบมีปฏิสัมพันธ์ในเรื่องของคำพูดในเรื่องของการเข้าคนนะเขาเป็นคนที่ชอบสร้างสัมพันธไมตรีกับทุกๆคนนะ เขาเรียกว่าทำความรู้จักกับคนได้ไปทั่วคุยกับคนได้ไปทั่วนะ ถ้าในโลกของโซเชียลเนี่ยเขาเป็นคนที่ อาจจะเป็นคนที่ชอบโพสต์นะคะชอบโพสต์ชอบลงรูปไปนู่นมานี่อะไรของเขานะซึ่งในการโพสต์ของเขาเนี่ยหลายครั้งที่มันไม่มีเรื่องราวของคุณอยู่ด้วยเลย นะเขาจะลงแต่เรื่องราวของเขาซะส่วนใหญ่ นะในเรื่องของความรู้สึกระหว่างเขากับคุณเนี่ยถ้าถามว่ามันเป็นความรู้สึกยังไงเขาก็มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะเพียงแค่ว่าเขายังมีความสุขกับตัวเขาเองมากกว่านะคะเขายังแสวงหาความสุขให้กับตัวเขาเองมากกว่า ก็เลยทำให้คุณมีความ ทุกข์ใจนะมีความทุกข์ใจในความสัมพันธ์นี้มีการคาดเดาไปต่างๆนานาตกลงมันจะยังไงหรือแม้แต่คำมั่นสัญญาต่างๆที่เขาเคยพูดกับคุณเคยบอกกับคุณไว้นะก็เหมือนว่าเขาก็พูดไปเรื่อยๆนะคะแต่เขาอาจจะไม่ได้ลงมือทำไม่ได้มี action มากนักนะหรือบางทีพูดไปแล้วเขาก็อาจจะไม่ได้ทำตามที่เขาพูดหรือบางทีเขาก็ลืมไปเลยว่าเขาเคยสัญญาเคยพูดอะไรกับคุณเอาไว้เนาะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า แล้วเขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้ระหว่างเขากับคุณนะคะเขาคิดเช่นไรในความสัมพันธ์นี้ระหว่างเขากับคุณ ได้ไพ่อัศวินถ้วย อย่างที่บอกคนคนนี้เป็นคนที่ดูดีเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์นะ ได้ไพ่หกถ้วยนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่เก่งนะคะเป็นคนที่ทำงานเก่ง แล้วก็เป็นคนที่ เขาเรียกว่าเวลาเขามีปัญหาอะไรเขาสามารถมาขอคำปรึกษามาขอคำแนะนำจากคุณได้ด้วยนะบางท่านอาจจะลักษณะในเรื่องของการทำงานร่วมกันทำงานที่เดียวกันก็ได้ด้วยนะคะเวลามีปัญหาเรื่องงานเขาก็อาจจะมาขอคำปรึกษาขอคำแนะนำจากคุณนะหรือเขาเรียกว่าตำแหน่งหน้าที่การงานคุณเนี่ยอยู่ในระดับที่ค่อนข้างดี เนาะเขาก็เลยมักจะมาขอคำปรึกษาเรื่องงานกับคุณด้วยนะคะ ถ้าถามว่าเขามองยังไงในความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคุณนะอาจจะเป็นการพึ่งพากันในเรื่องของการงานด้วยก็เป็นไปได้นะคะ ในเรื่องของการงานแล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ยมันอาจจะ เขาเรียกว่ามันมีบ้างนะคะมันมีบ้างแต่มันอาจจะยังไม่ได้เต็มร้อยในความสัมพันธ์ในความรู้สึกของเขาที่มีต่อความสัมพันธ์นี้นะเขายังไม่ได้เต็มร้อยเขายังไม่ได้เต็มที่ เขายังไม่ได้โฟกัสในเรื่องความสัมพันธ์ตรงนี้มากนักนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูว่านะ แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์คุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อไปนะ ได้ไพ่ Lovers หลายครั้งที่คุณอาจจะรู้สึกไม่สบายใจในความสัมพันธ์นี้หรือเวลาที่คุณมีความทุกข์ใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณมักจะไปไหว้พระขอพร นะคะขอพรว่าขอให้คุณได้สมหวังนะขอให้เขาเป็นคู่ของคุณนะคุณมักจะไปขอพรแบบนี้นะ ได้ไพ่ The Fool อย่างที่บอกเขายังสบายๆนะคะในความสัมพันธ์นี้นะแล้วก็ได้ไพ่ The Moon จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นฝ่ายทุกข์ใจเป็นฝ่ายที่รอคอยนะคะ แล้วก็จะมีใครบางคนที่เป็นฝ่ายคุมเกมในความสัมพันธ์นี้ซึ่งอาจจะเป็นเขาก็ได้นะนึกจะมาก็มานึกจะหายก็หายนะนึกจะคุยก็คุยนึกจะไม่คุยก็เงียบไปเลยนะในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ แต่ความรู้สึกอย่างหนึ่งที่เขามีต่อคุณน่ะเขามองว่าคุณเป็นคนเก่งนะ เขามองว่าคุณเป็นคนเก่ง และอย่างที่บอกว่าเวลาเขามีปัญหาอะไรเนี่ยคุณสามารถให้คำแนะนำให้คำปรึกษาเขาได้ค่อนข้างดีเนาะเวลาที่เขาได้อยู่กับคุณเขารู้สึกว่าคุณเป็น safe zone ของเขานะ คุณกับเขาอาจจะมีวัยที่แตกต่างกันด้วยก็ได้นะคะคุณอาจจะอายุมากกว่าเขาหรือเขาอาจจะอายุมากกว่าคุณแต่ยังทำตัวเหมือนเด็กนะ เขาได้ยังทำตัววัยรุ่นทั้งๆที่อายุเยอะแล้วก็เป็นไปได้ด้วยนะแต่ดูแล้วน่าจะมีวัยที่ต่างกันนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าเพราะอะไรนะในความสัมพันธ์นี้เขาถึงได้มามาหายหายนะคะเพราะอะไรความสัมพันธ์นี้เขาถึงได้มามาหายหาย ได้ไพ่ King ดาบ <coughs> ได้ไพ่ King ดาบนะได้ไพ่ Tower ได้ไพ่ Temperance แล้วก็ได้ไพ่ King เหรียญ โอเคเพราะอะไรเขาถึงมามาหายหายในความสัมพันธ์นี้นะคะอย่างที่บอกว่าคนคนนี้เราเป็นคนที่บางทีเราเอาแน่เอานอนอะไรกับเขาไม่ได้นะ บทจะหายก็เรียกว่าคุยกันอยู่ดีๆอ่ะ 4-5 วันติดๆคุยกันดีๆนะรุ่งขึ้นก็อาจจะหายไปเลยก็ได้เงียบไปเลยก็ได้ด้วยนะเขาเรียกว่าเป็นอะไรที่เราคาดเดาตัวเขาได้ยากมากกับคนคนนี้นะแต่ถ้าถามว่าเขาจะทอดทิ้งคุณไปเลยไหมก็ไม่นะหายไปสักพักแล้วเดี๋ยวก็กลับมาหายไปสักพักแล้วเดี๋ยวก็กลับมาเหมือนพยายามนะคะพยายามที่จะให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้กับเขาไปตลอด นะคะแต่ในเขาเรียกว่าพยายามที่จะต้อนให้ความสัมพันธ์เนี้ยอยู่กันไปตลอดคุยกันไปยาวๆคบกันไปนานๆแต่ในขณะที่ตัวเขาเองน่ะ เขายังไม่มีความมั่นคงในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของความรักตรงนี้ นะคะ แต่ก็พยายามดึงคุณเอาไว้ในความสัมพันธ์ไม่ได้ปล่อยคุณไป นะมันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่มามาหายหายแล้วก็ในความสัมพันธ์นี้มันเหมือนกับมันขึ้นอยู่กับอารมณ์เขาด้วยขึ้นอยู่กับความคิดเขาด้วยนะเป็นความคิดที่เอาแน่นอนด้วยไม่ค่อยได้นะพวกธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุมนะ ดูแล้วก็อาจจะไม่ค่อยออก action ในความสัมพันธ์นี้มากนักนะคะเพราะว่ามันมีไพ่ King เหรียญเข้ามาด้วยนะ King เหรียญ King ดาบทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเขาทุกอย่างขึ้นอยู่กับความพร้อมของเขาฉันอยากจะมาก็มาฉันอยากจะคุยก็คุยฉันอยากจะหายก็หายเนาะแต่เธอไปไหนไม่ได้เธอต้องอยู่ตรงนี้ถ้าฉันหันกลับมาเธอจะต้องอยู่ตรงนี้นะคะมันล้อมเราเอาไว้น่ะไม่ได้ปล่อยเราไปแต่ก็ไม่ได้ให้ความชัดเจนกับเราด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูนะแล้วบทสรุปความสัมพันธ์คุณกับเขานะจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ เห็นไหมเขายังประคองอยู่นะคะเขายังประคองเหรียญเอาไว้อยู่นะ เขายังไม่ได้ปล่อยมือไป แล้วก็ได้ไพ่หกเหรียญ พยายามนะคะเรียกว่าถ้าว่างก็มาเจอกันถ้ามีเวลาก็มาคุยกันนะบอกว่าตัวเขาจะเป็นฝ่ายพยายาม control ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ขึ้นอยู่กับตัวเขาเป็นหลัก ได้ไพ่อัศวินดาบได้ไพ่อัศวินดาบนะ ได้ไพ่ Empress แล้วก็ได้ไพ่สามไม้ ตัวคุณเองนะคุณก็คิดนะอยากที่จะหันหลังให้กับความสัมพันธ์นี้อยากที่จะไปแบบ หาคนใหม่และอยากที่จะแบบเปิดโอกาสให้ตัวเองบ้างแล้วแต่คุณก็ยังไม่สามารถที่จะ move on ไปได้นะ ส่วนตัวเขาก็อย่างที่บอกนะคะว่าเรายังเอาแน่เอานอนกับเขาไม่ได้นะนึกจะไปก็ไปนึกจะมาก็มาเพราะฉะนั้นแนวโน้มความสัมพันธ์ครั้งนี้นะบอกได้เลยว่ามันก็จะเป็นอย่างนี้ไปตลอดนะคะบทสรุปวันข้างหน้าเขาก็ยังคงเป็นอย่างนี้นะเขาก็ไม่ได้คิดที่จะแก้ไขปรับปรุงตัวเขาเอง นะคะเขาเรียกว่าเขาเอาความสุขเอาความพึงพอใจของตัวเขาเองเป็นหลักเขาไม่ได้เขาเรียกไม่ค่อยได้คิดหรือไม่ค่อยได้ใส่ใจในเรื่องของความรู้สึกของคุณมากนักเขาไม่ได้คิดว่าการทำแบบนี้มันทำให้คุณทุกข์ใจมันทำให้คุณไม่มีความสุขนะเขารู้แต่ว่าถ้าเขาอยากจะคุยเดี๋ยวเขาคุยเองนะถ้าเขาไม่ได้อยากคุยก็ส่งข้อความไปบางทีเขาอ่านแต่เขาไม่ตอบหรือบางทีก็คือไม่เปิดอ่านเลยก็มีนะแล้วอยู่ๆที่อยากจะติดต่อมาก็ติดต่อมา บางครั้งคุณเองคุณคิดว่าเขาคงไม่กลับมาแล้วล่ะเขาคงหายไปแล้วล่ะแต่เปล่าเลยวันดีคืนดีเขาก็โผล่กลับมานะกลับมาคุยกลับมาพูดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ นะคะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เนี้ย เขาพยายาม control เอาไว้ นะแต่ในขณะเดียวกันเขาก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนอะไรให้กับคุณด้วย นะ อันนี้ก็คือเรื่องราวความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะความสัมพันธ์ที่มามาหายหายนะมันก็ยังเป็นอย่างนี้ไปตลอดเพราะว่าตัวเขาเขาเป็นคนแบบนี้นะเขายังไม่ได้คิดที่จะปักหลักแบบจริงจังมากนักเนาะ ก็ขอให้คุณได้พบหนทางที่ดีนะคะได้มีความสุขในเรื่องของความรัก นะแล้วก็มีการตัดสินใจที่ เขาเรียกว่ามีการตัดสินใจที่ดีอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามนะคะ